JFE Engineering เป็นบริษัทที่ให้บริการบำบัดขยะในโรงงานและอุตสาหกรรมก่อสร้าง JFE Engineering ก็ได้แปลสภาพโรงงานเผาขยะเป็นโรงงานดิจิทัลอัจฉริยะ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ 5G เพื่อรองรับการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
อุปกรณ์ในโรงงานนี้เป็นอุปกรณ์ที่เคยใช้ในงานโรงเผาขยะในอดีต โดยได้รับการพัฒนาจาก JFE Engineering ซึ่งนำมาใช้ในวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความปลอดภัยในโรงงาน และเมื่ออุปกรณ์ตรวจจับได้ว่ามีพนักงานที่ไม่ได้ใส่หมวกนิรภัย ก็จะส่งเสียงร้องเตือนออกมาในทันที เพื่อให้ได้รับความปลอดภัยในการทำงานอย่างสูงสุด
นวัตกรรมโรงงานอัจฉริยะ 5G ได้ถูกนำมาใช้กับอุปกรณ์ หรือการทำงานที่ไม่ได้ใช้คนควบคุม โดยใช้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจาก AI และ Big Data นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีการขับเคลื่อนระยะไกล หรือการทำงานแบบไร้คนขับของอุปกรณ์เครื่องจักรขนาดใหญ่ โดยการใช้โดรนในการเข้าไปสังเกตและตรวจสอบในจุดต่างๆของโรงงานแทนกำลังคน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานอย่างสูงสุด โดยใช้นวัตกรรมของหุ่นยนต์ค่ะ
โครงสร้างของโรงงานอัจฉริยะนี้ ก็จะมีระบบการเชื่อมต่อการสื่อสารแบบไร้สาย เนื่องด้วยเราต้องการที่จะวางแผน ปรับปรุงพัฒนา และสร้างมูลค่าให้กับอุปกรณ์ต่างๆของเรา เพื่อนำเสนอโซลูชันหรือทางออกในการแก้ไขปัญหาในอนาคตให้กับลูกค้า ให้มีความสะดวกรวดเร็วและง่ายต่อการใช้งานยิ่งขึ้น นี่ถือเป็นงานที่สำคัญที่ใช้เรื่องของวิศวกรรมของเราเข้ามาช่วย
เทคโนโลยีนวัตกรรมโรงงานอัจฉริยะ 5G ถูกนำมาใช้กับการทำงานที่ไม่ใช้มนุษย์ควบคุม และองค์กรระดับใหญ่ ที่ต้องทำงานกับ partner ที่หลากหลาย